ก็สวัสดีครับทุกท่านกับผม Lazefatboy ครับ ก็ซึ่งก่อนหน้านี้ทุกท่านก็คงจะทราบข่าวกันแล้ว ว่าสองแฟรนไชส์เกมยักษ์ใหญ่ อย่าง Battlefield ภาคแรกกับ Call of Duty Infinite Warfare ก็ได้ประกาศตัวเกมออกมายั่วทุกท่านให้เตรียมตัวเสียเงินกันแล้ว ซึ่งกระแสด้านบวกด้านลบของสองแฟรนไชส์นี้ ต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยครับ ซึ่งตัวเกม Battlefield ภาคแรกนั้นได้กระแสตอบรับที่ดีมากๆ ต่างกับตัวเกม Call of Duty ที่มีกระแสด้านลบซะเยอะกว่า ซึ่งดูได้จาก trailer ของทั้งสองตัวเกมครับ ตัวเกม Battlefield มีคนกดไลค์อยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านสี่ส่วน dislike ก็มีแค่ สองหมื่น กว่าๆเท่านั้น ต่างกับเกม Call of Duty Infinite Warfare ที่ในคลิป trailer มีคนกดไลค์อยู่ที่ สามแสน กว่าๆแต่คนกด dislike มีทั้งหมด สอง ล้าน ทั้งๆที่ Call of Duty ภาคนี้นั้น ได้มีการนำเกม Call of Duty Modern Warfare ภาคแรกมารีเมคและแพ็กรวมอยู่กับตัวเกมภาคใหม่นี้อีกด้วย ซึ่งในคลิปนี้นั้น ผมก็จะมาวิเคราะห์ด้วยความเห็นส่วนตัวว่าทำไมเกม Battlefield ภาคแรก ถึงมีกระแสตอบรับที่ดีกว่าเกม Infinite Warfare และทำไมเกม Call of Duty Infinite Warfare นั้นทำไมถึงมีกระแสด้านลบมากขนาดนี้ ซึ่งก่อนที่ทุกท่านจะไปชมกันนั้น ผมต้องขอออกตัวก่อนเลยนะครับว่า ถ้าผมพูดอะไรผิดหรือว่าไม่ถูกใจใคร ผมก็ฝากขอโทษไว้ล่วงหน้านะครับ เพราะว่าความคิดเห็นต่อจากนี้ มันเป็นความคิดเห็นของผมส่วนตัวเท่านั้นครับ ซึ่งมันอาจจะมีการที่ผิดพลาด เพราะว่าผมก็ไม่ใช่ fanboy ของทั้งสองซีรีส์ขนาดแท้ครับ คือในว่าถ้ามันน่าเล่นก็ซื้ออะไรประมาณนี้ ซึ่งถ้ามันผิดพลาดประการใด ก็ฝากติชมให้หน่อยนะครับ โอเค เราไปชมกันดีกว่า ประเด็นแรกที่ผมวิเคราะห์ได้นั้น มันน่าจะเกี่ยวกับเรื่องธีมของตัวเกมครับ ซึ่งทุกท่านก็น่าจะรู้แล้วว่าธีมของตัวเกม Call of Duty ภาคใหม่เนี่ย เขาก็ยังคงใช้ธีมในช่วงอนาคตอยู่ ซึ่งถ้าย้อนกลับไปประมาณปี สอง ปีที่แล้ว ทาง Call of Duty ภาคเก่าๆ อย่าง Advanced Warfare หรือว่า Black Ops สาม เนี่ย มันก็เป็นธีมอนาคตทั้งนั้น ซึ่งต่อให้ธีมของ Call of Duty ภาคนี้จะเป็นการแบบว่าล้ำยุคมากกว่าภาคเก่าๆ ขนาดขึ้นไปยิงกันบนอวกาศเลยอะซึ่งถ้าถามความคิดเห็นของผม ผมก็คิดว่ามันก็น่าสนใจนะที่จะขึ้นไปยิงกันบนอวกาศเนี่ย มันก็อาจจะแปลกใหม่ละมั้ง แต่ตัวเกมมันก็คงยึดติดกับธีมเดิมๆ ซึ่งถามส่วนตัวผมโอเคไหมผมก็โอเคนะ แต่คนอื่นเขาไม่โอเคกับผมไง ก็ดูได้จากยอดการ unlike ใน trailer เนี่ย มันก็น่าจะเห็นผลแล้วนะเพราะอะไร ซึ่งผมคิดว่าคนส่วนใหญ่ก็อาจจะเบื่อธีมที่เป็นโลกอนาคตแล้ว อยากให้ Call of Duty เปลี่ยนมุกบ้าง ต่างกับ Battlefield ที่เขาแบบว่าต่อให้เอามุกเก่ามาเล่น แต่มันก็แบบว่าน่าสนใจเหมือนกัน เพราะเราจะได้เข้าไปอยู่ในยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่งโดยการใช้ภาพแบบ next gen อ่ะ เข้าใจไหมซึ่งนี่แหละผมคิดว่ามันเจ๋งมากๆเลย มันทำให้คนรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันตื่นตาตื่นใจดีว่ะ เพราะว่าเกมภาคแรกมันเนี่ย มันดูแบบว่าเก่าไปแล้วอะคนก็ไม่อยากเล่นใช่ไหมคนก็อยากได้ภาพที่มันเจ๋งขึ้น ภาพสวยขึ้น แต่เป็นธีมยุคเก่าๆเหมือนเดิม การได้กลับไปใช้ปืนเก่าๆรถเก่าๆอะไรเงี้ยมันน่าจะดูแบบว่าเจ๋งอะแต่เอาจริงๆทาง Call of Duty เขาก็มีข้อดีของเขานะครับ ก็คือทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็ได้ใส่เกม Call of Duty Modern Warfare ภาคแรก ที่หลายๆคนก็ได้แต่บอกว่า เกมภาคนี้มันเป็นหนึ่งในภาคที่ดีที่สุดของเกมซีรีส์นี้ ซึ่งผมชอบภาคนี้มากๆ และผมก็จะเก็บเงินซื้อครับ จะเก็บเงินซื้อเพราะเล่นภาคนี้โดยเฉพาะเลยแหละ แล้วคนก็ยังสงสัยว่าทำไมมันยังมีกระแสตอบรับที่ทางลบอีกล่ะ ซึ่งมันอยู่ในประเด็นที่ผมวิเคราะห์อันที่สองครับ ก็คือเรื่องราคา ซึ่งผมไม่รู้ว่าทุกคนอื่นจะคิดเหมือนผมไหม ผมคิดว่าเกม Call of Duty ภาคนี้ราคาสูงมาก จากที่ผมได้อ่านข่าวมาเนี่ย Call of Duty ภาคนี้ขายอยู่ที่ราคา แปดสิบ ดอลคือราคา standard แต่มันได้ สองเกมนะ ก็คือว่าคุณก็จะได้เกมภาคใหม่ไปด้วย แล้วก็จะได้เกมภาครีเมคไปด้วยในราคา แปดสิบ ดอลซึ่งมันอาจจะเป็นความคิดที่ว่า เฮ้ย มันแพงจังวะทำไมไม่แยกขายล่ะอะไรประมาณนี้ ส่วนตัวผมก็คิดอย่างนั้นนะ เฮ้ยแม่งแพงว่ะ ราคาแม่ง สามพัน เลยนะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าอนาคตเขาจะเปลี่ยนแปลงราคาไหมตอนนี้เป็นแค่ราคาที่ประกาศออกมาเฉยๆ เพราะตอนที่ผมอัดตอนนี้ในร้าน Steam ก็ยังไม่ได้ลงตัวเกมนะ ซึ่งมันอาจจะลดราคาก็ได้ หรืออาจจะแยกขายก็ได้ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าไม่น่าลดหรอกมั้ง ส่วน Battlefield ภาคแรก ราคาประมาณ ห้าสิบ ดอลหรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ถึง หนึ่งพันแปดร้อย บาท ซึ่งตัวเกมมันก็เป็นราคา standard ที่เขาเคยตั้งมาตั้งแต่ภาคเก่าๆแล้วอะและ Season Pass ของตัวเกม Battlefield หนึ่ง ก็อยู่ที่ราคา แปดสิบ ดอลเหมือนกัน ราคาตัวเกมบวก Season Pass ของ Battlefield ราคาเท่ากับ Call of Duty Standard อะซึ่งผมคิดว่าแม่งตลกดีว่ะ ส่วนราคา Season Pass ของตัวเกม Call of Duty นั้นก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ <laughs> ราคาเหยียบ สามพันเจ็ดร้อย สามพันแปดร้อย เลยนะ ซึ่งนี่แหละผมคิดว่ามันแพงไปไหม แต่บางคนก็อาจจะไม่มีปัญหาเรื่องเงิน ซึ่งอันนี้แล้วแต่คุณครับ แต่ผมเวลาที่จะซื้อเกมแต่ละเกมก็ต้องเก็บเงินเองอะรายได้ผมก็อาจจะไม่ได้เยอะมาก ผมก็เลยคิดว่ามันแพงไป แต่ถึงยังไงมันก็คงจะมีบางคนที่คิดว่า เฮ้ย ดี แอล ซี Battlefield ยังไงมันก็ออกมาเรื่อยๆ ดูตังเราก็พอๆกันแหละ ซึ่งนี่มันก็จริงครับ แต่ผมมีข้อคิดอย่างหนึ่งคือว่า ความยาวนานในการเล่นของตัวเกมเนี่ย มันจะแตกต่างกันหรือเปล่า อย่างตัวเกม Battlefield แต่ละภาคเนี่ย มันมีเอกลักษณ์ของมันแตกต่างกันมาก ซึ่งถ้าไม่นับ Battlefield สาม กับ Battlefield สี่ เนี่ย Battlefield Hardline ก็ออกมาแตกต่างกัน Battlefield ภาคแรกก็ออกมาแตกต่างกันเหมือนกัน ซึ่งผมคิดว่าคนก็อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศอะไรประมาณนี้หรือเปล่า กับการ Call of Duty ภาคนี้ที่กำลังจะออกมาเนี่ย ถ้าตัวเกมมันออกมาในระบบ multiplayer จะมีคนกลับมาเล่นภาค Black Ops สาม บ้างหรือเปล่า ซึ่งผมคิดว่ามันก็อาจจะมีแต่น้อยมากๆ ซึ่งความยาวนานในการเล่นมันก็ดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลกับราคาที่เสียไป แต่ผมคิดเลยนะว่ายังไง Call of Duty Modern Warfare ภาคแรก เขาจะมีระบบ multiplayer ออกมาด้วย ผมว่าไอ้ภาคเนี้ยจะมีคนเล่นเยอะเรื่อยๆแน่ๆ ส่วน Battlefield ภาคนี้นั้น ต่อให้ออกมาผมก็คิดว่า ก็ยังมีคนกลับไปเล่น Battlefield ภาค สี่ อยู่ เพราะว่าตัวเกมแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ทั้ง feeling ในการเล่น และก็ความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเกม ซึ่งบางครั้งผู้คนก็อยากจะเข้าไปอยู่ในการสู้รบสมัยเก่า หรือบางทีก็เบื่อและก็ไปเล่นการสู้รบสมัยใหม่ใน Battlefield สี่ ก็ได้ หรืออยากจะไปเล่นแบบว่าธีมตำรวจไปเลยก็เล่นใน Hardline อะไรประมาณนี้ ซึ่งผมคิดว่าถ้าสมมตินะ สมมติว่า Battlefield ภาคเนี้ยเป็น Battlefield ที่ ปรับแต่งมาจาก Battlefield สี่อ่ะ อย่างที่ Battlefield สี่ เคยทำกับ Battlefield สาม ซึ่งถ้ามองเผินๆเนี่ยผมคิดว่าเกมเดียวกันแน่ๆเลย ผมก็คงคิดว่ากระแสตอบรับของ Battlefield ภาคใหม่ก็คงจะลดลงไปเยอะนะ มันก็คงจะฮือฮาแหละ แต่ก็คงไม่มากเท่านี้ แต่ถ้าสมมติเข้าไปอีก ถ้า Battlefield หก ยังใช้ธีมเดิมอีก คราวนี้แหละมันก็จะเหมือน Call of Duty ที่กำลังโดนอยู่ตอนนี้ แต่ยังไงซะ ตัวเกม Call of Duty มันก็อาจจะโอเคก็ได้ไง คือนี่มันเป็นการวิเคราะห์เฉยๆ เป็นการคาดคะเนคร่าวๆ ซึ่งถ้าผมพูดอะไรผิดไปก็ฝากขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าผมนั้นก็วิเคราะห์ในฐานะผู้บริโภคเหมือนกัน เพราะว่าผมเองก็มีแพลนที่จะซื้อตัวเกมทั้งสองเกมอยู่แล้ว ถ้าเก็บเงินได้นะ ก็โอเคครับผม ผมว่าก็ขอจบคลิปนี้กันก่อนดีกว่าครับ ผมก็ฝากขอโทษ fanboy ของเกมที่ผมพูดไม่ดีไปนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไร ผมก็จะเป็นผู้บริโภคเหมือนกันอะแล้วก็มาพูดเหมือนกับว่า เพื่อนคุยกับเพื่อน พี่คุยกับน้อง น้องคุยกับพี่อะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งคุณจะมีสิทธิ์เชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้แล้วแต่คุณนะ แต่ผมขออย่างเดียวอย่าเกลียดผมเลยครับ ก็โอเคครับผม ผมก็ขอจบคลิปนี้ก่อนดีกว่านะครับ ถ้าหากทุกท่านชอบใจก็ฝากกด subscribe หน่อยนะครับ ปุ่มแดงข้างล่างอ่ะ แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบ ก็ขอโทษไว้ก่อนนะ แล้วก็กดให้ด้วยเหมือนกัน <laughs> ก็คืออยากจะ sub เยอะๆอ่ะ มันก็คือเป้าหมายหลักของช่องผมแหละครับ ก็โอเคครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจอกันครับ